สวัสดีค่ะทุกคนพี่ June นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะพี่ June ต้มซื้อหม้อชาบูมาค่ะ ทุกคนเล็กๆนะคะ รีวิวหม้อชาบูนะคะ แล้วก็มีของกินอยู่ข้างในด้วยนะคะ นี่นะคะ ดูเลยทุกคนนี่นะคะพี่ June ใส่กะหล่ำปีลงไปนะคะ นี่กะหล่ำปีครึ่งหัวนะคะ แล้วก็ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปค่ะนะคะ นี่นะคะ หมดเยอะมากนะคะความร้อนนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่เห็ดลงไปนะคะ แล้วมีเต้าหู้ไข่นะคะหม้อชาบูเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะพี่ June สั่งมาจากที่กรุงเทพนะคะ เป็นแอปนะคะทุกคนเนี่ยดูนะคะ นี่คือ 159 บาทนะคะ รวมค่าส่งนะคะ ถ้าหม้ออย่างเดียวก็ตกที่ประมาณใบละ ไม่กี่บาทค่ะใบละ100รวมค่าส่งก็159นะคะนี่ทุกคนน่าทานมากเลยนะคะ นี่นะคะ มื้อดึกค่ะ เลิกงานมานะคะ อยากกินอะไรร้อนๆนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ มีเห็ดนะคะ มีเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีไข่ค่ะ ไข่ไก่ มีเนื้อสัตว์นิดหน่อยนะคะ แต่อยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อยู่ข้างล่าง นี่คือสุกแล้วนะคะ สุกแล้ว มันเป็นหม้อไฟฟ้านะคะ เป็นหม้อไฟฟ้า หม้อแบบชาบูนะคะ ร้อนๆต้มร้อนๆนะคะ ใช้ซดน้ำได้เลยนะคะ รีวิวหม้อไปด้วยแล้วก็ต้มของกินไปด้วยนะคะ นี่นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รีวิวหม้อนะคะหม้อชาบูค่ะ พร้อมของกินค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ